สวัสดีครับอาจารย์ โอ้ยบ่ได้ลงคลิปนานแล้วครับผม นกต่อ เพื่อน ยืมไปตั้งแต่ก่อนปีใหม่ <laughs> ยืมไปตั้งแต่ก่อนปีใหม่มันท่านได้ว่าให้อยู่ มาต่อได้หลายตัวแล้วพะนะว่านก ต่อผมแหละมาผมเลยเอา ตัว ล่อไปไหนครับมาให้ยามใดก็จะจังค่อยเอามาเพราะว่าผมมีนกแอบอยู่ครับแอบเอานกมาแอบตัวนึง มาแอบตัวไม้ครับ แอบตัวใดเขาก็เอาไปเหมือนแล้วล่ะ มาเหลือนกอะไร แล้วแอบตัวนี้ลองมึง ครับ แอบตัวใดเขาก็นั่นแล้วเอาไปแล้วเหมือนหรอสองตัวสามตัวครับไปลงคลิปเจ้าเนี่ยอาจารย์ ว่าก็ล้ม ไปบ้านก็มาครับเลยถึงมาใส่เบิ่งมือนี่ลองเบิ่ง บรรยากาศดีคือว่ามีนกขันบ่นี่ นกก็บ่ได้ขันไป แต่ที่แอบเบิ่งนะครับเนาะอาจารย์ แถวๆข้างบ้านเพิ่นนี่แหละครับเคยมานี่แหละมองนี่ได้สองตัวเป็นต่อสองตัวเลยอาจารย์นี่ แถวๆนี้น่ะ นี่ ได้ได้สองตัวเป็นต่อสองตัวหมดเลยเขาไปหมดแล้ว เลยเอาตัวนี้มาแอบมั้งครับ เจ้านี่ละเสียงฝาดเนี่ยมันสิขันมาบ่นี่ไม่ได้ออกโดนหรอก นกไอ้ ต่อเพื่อนเขาก็ยืมไป อืมเนาะ ครับ ไปแต่ก่อนปีใหม่ท่านเอาว่าส่งอยู่ <laughs> ใส่ต้นเกษตรนี่แหละครับผม ต้นแถวแถวเก้านี่แหละเพราะว่าแถวนี้ก็ได้มาสองแต้มแล้วสุดยอดเลยอาจารย์นกแถวนี้ ยอมรับเลยผม พอเทเลเด็กกันเลยล่ะ ใส่ต้นกระถินต้นเกษตรแห้ง เบิ่งว่าคนที่ขันบ่ โอ้ย งาเกษตรคือแห้งคือตายแล้วเนาะบัดเนาะ แถบเก่านี่ ขันมึง อ๋อลองมึงนะครับเนาะเดี๋ยว เอาขึ้นใส่ต้นเกษตรลองมึงนะครับเนาะอาจารย์ อ๋อใส่เนาะจะติขันมาขันมาเลยอาจารย์เนี่ย รอฟังมึง ไม่ได้แอบด้วยหรอครับ มันติขันบ่ เอารอมาหน่อยอาจารย์เนาะ ครับ โอ้ย จบกันสิเนาะหาใหม่ หาใหม่กันหลาย เอา ใส่ไปแล้วครับ ขันกับขันเท่าละ รอมาอาจารย์เนาะ ขันแล้วอาจารย์ขันแล้วขันแล้วนกตัวนี้นี่แอบได้สองตัว ครับ เนี่ยขันเสียงไงครับ นกตัวนี้ นกต้นฉบับผมมันเพื่อนเขาเอาไปตั้งแต่ก่อนปีใหม่มาท่านมาส่งอยู่ <laughs> โอ้ เขาว่าเขาต่อได้หลายตัวอยู่นะว่าเดี๋ยวจะมาส่งนะว่า ผมเลยเอานกตัวนี้มาแอบครับเหมือนก็จะได้ออกครับผมตั้งแต่ก่อนปีใหม่ผม ไม่ลงคลิปอาจารย์เอ้ยครับผม นกก็ไม่มีเวลาต่อครับผม ต่อนกแถวนี้คือต่อบ้านเฮาหมดละคือ ขันครับ นกแอบผมนะครับตัวนี้ได้สองตัวเนาะขันเสียงไง เนี่ยครับ เดี๋ยวรอมันหน่อยอาจารย์เนาะ กแค่กแค่มันตำเนี่ย ใส่มันตำเมืองหัวตีนี่นกบ้าวะ อืมมารอจังหวะได้ครับคนนี้เอาอย่างเดียว เปิดนกปลาขันแล้วขันใส่กันแล้ว เอา รอหน่อยอาจารย์เนาะ ครับ ปาก เด้ออาจารย์เนี่ยกดไลค์กดแชร์เนี่ย อืมโอ้ยโดนทำเรื่องคลิปประพันธ์ตั้งเสีย แต่ว่าติดขัดเอียง หลายอย่างอย่างเนี้ยอาจารย์นะ เนี่ยขันแล้วเดี๋ยว นกปลามากคนไทยบางทีถึงอาจารย์เนาะ ขันดีอยู่ครับขันดีอยู่ประมาณนี้แหละครับลองมึงลองมึงลองมึง มาจะดีเนาะบาดนี้เนาะยางวับวับไปเพิ่นดำปีปีอยู่ มาไทยเนาะบาดเนาะ ยางไปนำทางเลย ขึ้นจากกันหน้ามายางนำทางไปเลยขอบคุณ ล่ะมันมียานคน อะไรตีมาซะแล้ว ยางเสย อะไรตีมา เดี๋ยวบางคนนะ โอ้ว่ามียานเป็นนกกระหน้าไหม ขึ้นจากกันหน้าเนี่ยยางมาเลย นกกระหน้าหลายครับแถวนี้ สัตว์สงวนเนาะ เข้ามาแล้วเข้ามาแล้ว คู่แล้ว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  เอาเลยลูกเอาเลยจัดลูกจัดลูกจัดจัด เห็นแล้วเห็นแล้วนี่ ง่ายนี่ครับไม่กินใกล้ๆนี่ เอาวะเนาะเนาะ เอาเลยลูกเอาเลยเลย ดึงเอา เจิดมาทางไหนบ่นี่โอ้งาเขาหมอต่ำๆไม่ย่อมไม่ย่อมอยู่ขยับเลย ต้นผักเกษตรขยับเลยครับ ต่อเฮียกแล้ว เฮียกก็ลูกเฮียกเอา ต่อต้นแช่ต่ำๆนี่ กันเข่าหัวมาตายเลย มาทางไหนบ่นี่ เอา เอาอยู่ไหนอยู่ เอาขันเลยลูกขันเลย เฮ็ดดีครับนกตัวนี้ ได้สองตัวแล้วเฮ็ดดีอยู่ ขันอยู่ที่เราขันนกเร็วขันนกอุตสาหนี่แหละ นกแมววะบ่ขยับ นกถึงมันเอาแล้วนี่ เนี่ย ดึกอุตสาหเนี่ย หยุดไปนอกมันนะ เฮียเข้าไปลูกเฮียเข้าไป ดึงลูกดึง นกเฮียงตัวนี้เนี่ย เป็นนกแม่แล้ววะแม่ก็เลียดไม่ยอมไปใส่ ดึงเอาลูกดึงเอาดึงเอาเร็วๆ บินเขามาห่วงงานนี่มันห้าเสร็จเลยนี่นี่ เดี๋ยวไม่คิดดีอยู่นี่ ดำเปื่อยนี่ นกที่ฟังเมีย นกแม่แล้ววะครับ ไม่ยอมเคลื่อนย้ายไหม นกถือว่าไล่แล้วนี่ เอาลองมึงลองมึงลองมึงนี่ขยับวะ คันในโลกคันเอา อ่ะ ไม่ยอมขยับอีเดีย อ๋อ นกต่อกับคนหน้าคนหลังเนาะ เอา รอเบิ่งเขาที่ไทยเบิ่งครับผม เขานกแม่ เฮ็ดดีแท้ๆนกตัวนี้เฮ็ดดีครับดีครับผม เนี่ยเนี่ยไล่แล้วไล่แล้วไล่แล้วเดี๋ยวมันเขา เดี๋ยวมันเขา ไล่แล้วไล่แล้วไล่แล้ว ครับ อยู่งานนี่งานนี่งานนี่ บางทีมันเขาไปหานกต่อวะ โอ้เสียงหน่อย เอาเข้าไปครับไล่เข้าไป เอา ไล่เบิ้งมันจะไล่เหรอ เอาลูกจัดลูก เอาไปลูก อืม อย่ามั่งอย่ามั่งโดนอย่ามั่งโดนเอาเข้าไป นกต่อ นกต่อผม เอาลูกดึงดึง เอาโดดแล้วโดดแล้ว โดดแล้ว เขาแต้มนี่เป็นแต้มที่สามมึง เสียงปันนกหวีดเนี่ย อืม เอาแม่ ไล่ ไล่กลับไปลูกไล่กลับไปไล่กลับไปไล่กลับไป เอา อืม อืมมัดระบาด เบิ้งอยู่เลยวะ อยู่ได้ก็อยู่อ่ะ อืม เอาลูกเอาคันเอาคันลูกคันเอาคันเอาเร็ว มาอยู่นะ เสียงแหบเลยเนาะ ไม่ยอมขยับเลยบ่ เอาตัว เดี๋ยวเดี๋ยวถ่ายพี่น้องเมื่อเขาขยับอีกกัน มอเตอร์ไซค์ผ่านมาบินออกไปซ้ำโอ้ยผ่านนี่เนาะ ไม่เครียดแท้ไหน เพียบินไปจับเพีย คันมอเตอร์ไซค์มาไหมโอ้ย นกกำลังเข้ากันไหม โอ้ย ไม่เครียดแท้ไหน โอ้ หามึงเอ้ย นกกำลังเข้ากันมอเตอร์ไซค์มาพา หามึงเอ้ยไม่ได้ดอกครับผมอาจารย์ มาอีกแล้วรถ เข้ากัน โอ้ยเนาะ มอเตอร์ไซค์มาพารถกับมาพาประมาณนี้แหละครับผม